อาชีวะก็ตามเนี่ยนะฮะจะมีกิจกรรมพวกนี้เข้าไปเชื่อมโยงโดยกระทรวงศึกษาจะรับเรื่องนี้ไปไหมครับ
คือณขณะนี้ยังไม่ได้มีโอกาสเข้าไป
ครับ
เรียนนำเสนอนะครับไอเดียกับทางกระทรวงนะครับแต่ว่าจากที่ได้มีโอกาสสัมผัสกับอาจารย์ระดับมัธยมแล้วก็น้องๆนักเรียนระดับมัธยมเนี่ยก็ต้องเรียนว่าพลังจิตอาสาในการที่จะเห็นประโยชน์ส่วนรวมของเด็กๆเนี่ยมีสูงมาก
ครับ ครับ
และผมเชื่อว่าถ้าเกิดว่าเราเปิดพื้นที่เปิดเวทีให้กับเยาวชนนะฮะแล้วก็รวมถึงครูบาอาจารย์ด้วยเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ดีครับ
ความจริงจิตอาสาก็เป็นจุดเริ่มต้นของการที่เสียสละและทำความดีใช่ไหมครับแล้วก็มีความรับผิดชอบในส่วนต่างๆเพราะฉะนั้นในเรื่องของความซื่อตรงที่คุณ
ครับ ครับ
ดนัยพูดตั้งแต่ครั้งแรกแล้วว่าสิ่งที่ได้มาในจุดเริ่มต้นของคุณดนัยก็คือคำว่า integrity
ครับ
หรือความซื่อตรงที่เราพูดกันตรงไปตรงมาเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
คุณดนัยคิดว่าจุดนี้จะสามารถที่จะปรับปรุงเด็กไทยขึ้นมาในเรื่องนี้ได้อย่างไรครับ
คือเป็นความหวังของผมเลยครับว่าถ้าเราไม่เริ่มอะไรออกมาที่เป็นการจุดพลุหรือว่าจุดประกายนะครับเราก็จะปล่อยทุกอย่างลงไปอย่างนี้เพราะว่าเราไปทำการสำรวจกับน้องๆเยาวชนเนี่ยนะครับทำไมเราถึงแบบว่าสามารถที่จะยอมรับเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันได้น้องๆเยาวชนก็บอกว่าก็เห็นสังคมเป็นมาอย่างนี้เขาเติบโตมากับสังคมที่เป็นแบบนี้นะครับโดยที่คุณพ่อคุณแม่ครูบาอาจารย์หรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ย ไม่ได้ระวังตัวแต่อยู่ในวิถีชีวิตคือเป็นการซื้อความสะดวกสบาย
อืม
เป็นสินน้ำใจ
อืม
นะฮะซึ่งจริงๆแล้วมันผิดนะฮะ
ครับ
สินน้ำใจต่างนั้นต้องบอกว่าผิดมันไม่ได้ฮะคือต้องบอกว่าเราต้องกำจัดคำว่าขอเป็นคนที่มีอภิสิทธิ์
ครับ
ในสังคมนะสังคมไทยเนี่ยชอบมีอภิสิทธิ์นะฮะไม่ใช่หมายถึงว่าหัวหน้าพรรคนะ
ครับ ครับ
อภิสิทธิ์หมายถึงว่าเราต้อง
มีสิทธิพิเศษเหนือคนอื่น
เหนือคนอื่นเนี่ยมันไม่ได้ครับคือเราต้องปฏิบัติแบบตรงไปตรงมา
ครับ ครับ
ต้องทุกอย่างต้องเข้าคิว
ครับ
นะครับต้องรักษาเวลาทุกอย่างเนี่ยต้องตรงหมดทุกอย่างเพราะฉะนั้นผมมีความเชื่อครับว่าถ้าเราได้เห็นได้รวมพลังกันจุดประกายเรื่องดีพาสปอร์ต
ครับ ครับ
นะครับยกระดับความดีขึ้นมา
อืม
ว่าเป็นสิ่งที่ทำแล้วเนี่ยมีความภาคภูมิใจนะครับเป็นรางวัลให้กับตัวเองจริงๆแล้วเนี่ยผมเชื่อครับว่าพอเด็กทำไปแล้วนะครับไม่ต้องถือแล้วพาสปอร์ตเพราะว่าความดีทั้งหมดเนี่ยมันจะมาประมวลและจะมาจารึกอยู่ในหัวใจของเขาแต่ถามว่าทำไมตอนนี้ต้องทำเพราะว่าเราไม่ต้องการให้คนเนี่ยมองข้าม
อืม ครับ
เรื่องต่างๆเหล่านี้ครับ
เรื่องพื้นฐานจริงๆแล้วเรื่องของจิตอาสาก็จะเริ่มทำให้นึกถึงความเมตตา
ครับ
นะครับแล้วมองในเรื่องของสิทธิผู้อื่นมากขึ้น
ครับ
ไม่ละเมิดสิทธิผู้อื่น
ครับ
แล้วก็โยงมาถึงเรื่องของความซื่อตรงที่คุณทนายว่า แล้วมันจะโยงไปถึงเรื่องของการต่อสู้กับคอร์รัปชันซึ่งเป็นมะเร็งร้ายของสังคมได้ไหมครับ
ผมว่ามันเป็นต้นทางนะครับมันเป็นการปลุกจิตสำนึก
ครับ ครับ
นะฮะปลุกจิตสำนึกได้มันเป็นการป้องกันได้ป้องกันป้องปรามแล้วก็ตัวสุดท้ายนี่คือปราบปราม
อืม ครับ
คือถ้าเกิดว่าไปคอร์รัปชันตรงนั้นแสดงว่าจิตสำนึกในเบื้องต้นเนี่ยเขาขาดหายไป
ครับ
ของเราเนี่ยเรามาทำไอ้ตรงต้นทางตรงนี้ให้เขามีวัคซีน วัคซีนใจ
มีภูมิต้านทานกับตัวเองก่อนครับ
ภูมิต้านทาน มีความคุ้นเคยว่าอันนี้คือสิ่งที่ควรหรือไม่ควรเพราะว่าคนเรานะครับถ้าเราปลูกฝังตรงนี้ได้เนี่ยเขาจะเป็นคนที่มีความสว่างทั้งในที่ลับและในที่แจ้งคือคนบางคนอาจจะแบบว่าในที่สาธารณะอาจจะดูว่าไม่ทำอะไรผิดเลยแต่ว่าพอลับหูลับตาคนพอมีโอกาสอาจจะทำอะไรที่มันไม่ตรงไปตรงมาได้มันก็เป็นไปได้นะครับแต่ประเด็นของเราคือว่าผมเชื่อว่าอะไรก็ตามที่เราคิดพูดเชื่อทำนะครับทำเนี่ยทั้งหมด
ครับ ครับ อืม อืม ครับ
ต้องทำเป็นร้อยครั้ง
อืม
เป็นพันครั้งเนี่ยนะฮะเดี๋ยวซึมเข้าไปเองฮะ
เป็นเรื่องของการคิดพูดทำที่ตรงกันและทำในสิ่งดีทั้งต่อหน้าและลับหลังก็คือ
ใช่ครับ
integrity หรือความซื่อตรงนั่นเองนะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นในสังคมใหม่ที่เราพยายามที่จะทำเรื่องของแผนพัฒนาความซื่อตรงหรือ integrity plan ที่ว่าเนี่ยนะครับ มันมีส่วนที่คุณดนัยเข้าไปมี ส่วนร่วมในเรื่องของการทำกิจกรรมสร้างชาติโปร่งใสสร้างไทยซื่อตรงเมื่อตอนสมัชชาคุณธรรมครั้งที่5อย่างไรครับ
ครับผม มีโอกาสอยู่นิดหน่อยนะครับก็พอดีว่าปีที่แล้วเราได้มีโครงการ
ครับ
The Ambassador ทูตความดีแห่งประเทศไทย
ครับ
ซึ่งเรามีการให้น้องๆเยาวชนทั่วประเทศนะครับคือปลุกพลังเขาว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นของเขานะครับเพราะว่าพลังเยาวชนสำคัญที่สุดคือพลิกประเทศได้เร็วที่สุด
อืม
นะครับ1ใน3ของประชากรประเทศเรา
ครับ
23 ล้านคนนะฮะปรากฏว่าปีที่แล้วเนี่ยเด็กที่ชนะเลิศนะเป็นเด็กที่ทำเรื่องของการต้านคอร์รัปชัน
อืม ครับ
คิดดีไม่คิดโกงนะครับ
ครับ
มีแนวความคิดที่ดีมากแล้วตอนนี้ครับ การ์ตูนของน้องๆเขาทำเรื่อง God Star
อืม อืม
เป็นเรื่องที่ว่าพ่อเนี่ยสอนลูกว่าอย่าโกงนะลูกพ่อเกลียดมากเลย
อืม
นักการคือไปว่าคนอื่นนักการเมืองโกงเนี่ยแต่ปรากฏพอโดนตำรวจเรียกปั๊บเนี่ยก็ซื้อความสะดวกเอาเงินยัดลูกก็เลยงงว่าตกลงพ่อ
อืม สับสนลูกก็สับสน
เลยสับสนว่า
ครับ
ในขณะที่พ่อพูดแต่พ่อทำพ่อพูดอย่างแต่พ่อทำอย่าง
อืม อืม
นะครับซึ่งเราก็ดีใจว่า ภาพยนตร์ชุดนี้แอนิเมชันเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็กำลังขยายผลนะฮะ
อืม
ในโครงการโตไปไม่โกง
ครับ
ให้เด็กๆทั่วประเทศได้มีโอกาสได้ชมกันด้วยครับ
โอ้น่าชื่นใจคือสรุปแล้วก็คือว่ามีทูตความดีหรือ D Ambassador เมื่อปีที่แล้วที่เข้ามาแล้วก็พัฒนามาสู่ D Passport ในช่วงนี้
ใช่ครับ
สิ่งที่น่าจะทำก็คือทำให้ทุกคนนั้นได้มีความรู้และความเข้าใจตรงกันว่าเรื่องของความซื่อตรง ตรงไปตรงมาทั้งต่อหน้าและลับหลังนั้นเนี่ยคือสิ่งที่คนไทยจะต้องทำ
ครับ
มันก็จะสร้างความเชื่อถือศรัทธานะครับ
ครับ
ผมคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่กระทรวงศึกษาน่าจะทำผมเพิ่งได้ยินท่านรัฐมนตรี สุชาติที่เป็นรัฐมนตรีศึกษาธิการใหม่ท่านบอกว่าห้ามโกง
ครับ
คุณทนายคิดว่าไงครับถ้ากระทรวงศึกษาห้ามโกงเนี่ย สิ่งไหนมันจะเกิดขึ้นกับเด็ก
ผมชื่นชม